สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีปิดไม่ให้เราไม่ให้เพื่อนรู้ว่าเราอ่านข้อความในช่องแชทของ Facebook ไปแล้วนะครับ ขั้นแรกเลยก็คือต้องใช้เบราว์เซอร์ของ Google Chrome นะครับ แล้วต่อมาก็คือเข้ามาที่ ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ย สังเกตตรงนี้ครับ เพิ่มใน Chrome นะครับ ให้กดเข้าไปครับ จะมีหน้าต่างขึ้นมายืนยันส่วนขยายนะครับ ให้กดเพิ่มนะครับ เพื่อยืนยันเพิ่มส่วนขยาย จากนั้นตรงที่ขวาบนของเบราว์เซอร์นะครับ คุณจะสังเกตเห็น สัญลักษณ์นะครับ Facebook Unseen โผล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ครับ ให้คลิกขวาเข้าไปครับ เลือกตัวเลือก แล้วก็ไอ้ตรงบล็อกเนี่ยครับ block the seen feature of the chat ก็คือถ้าเราอ่านแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนส่งข้อความมาแล้วเนี่ย เพื่อนเขาจะไม่เห็นว่าเราอ่านข้อความไปแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็คือ block the typing indicate of the chat ก็คือถ้าเรากำลังพิมพ์ข้อความอยู่เนี่ย เพื่อนเราจะไม่รู้ว่าเรากำลังจะพิมพ์ข้อความอยู่ครับ นี่ครับ แค่นี้ปิดไปแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดจะต้องการจะปิด คือไม่ต้องการจะใช้งานมันนะครับ ก็คือคลิก เนี่ยครับ ด้านขวาบนหนึ่งทีครับ นี่ก็ปิดแล้วครับ หยุดการบล็อกแล้วครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ คือ เพื่อนเรามองเห็นว่า เรากำลังอ่านข้อความอยู่ หรือเพื่อนเรามองเห็นว่าเรากำลังพิมพ์อยู่ครับ แต่ถ้าไม่อยาก ก็นี่ครับ คลิกกลับมาเปิดใช้งานอีกรอบครับ ฟีเจอร์นี้ใช้งานได้เฉพาะกับ Google Chrome เท่านั้นนะครับ เบราว์เซอร์อื่นใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ